พระวาจาทรงชีวิตมกราคม 2021 จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิด ท่านจะเกิดผลมาก ทุกปีคริสตชนทุกนิกายทั่วโลกจะจัดสัปดาห์แห่งการภาวนาเพื่อวิงวอนขอพระพรแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันจากพระบิดา ทั้งนี้ตามพระประสงค์ของพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาคือเพื่อโลกจะได้เชื่อ หมายความว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้เปลี่ยนแปลงโลกได้ สร้างเสริมให้เกิดความรัก ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียว ความเป็นพี่น้องกัน และความเป็นปึกแผ่น นี่คือพระพรของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่เราจะวิงวอนขอพระบิดาด้วยความเพียรและไว้วางใจ มีคนกลุ่มหนึ่งในประเทศสเปนที่เจริญชีวิตตามพระวาจาทรงชีวิตได้มีประสบการณ์ว่าเรื่องนี้เป็นจริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์แห่งการภาวนาเพื่อเอกภาพคริสตชน พวกเขารู้สึกว่าได้รับแรงกระตุ้นให้ภาวนาวอนขอพระหรรษทานแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสร้างสะพานเชื่อมกับผู้อื่น มาการิต้าแบ่งปันว่าเราได้ติดต่อกับผู้ที่ทำงานด้านคริสตนสัมพันธ์ในสังฆมณฑล คุณพ่อเจ้าอาวาสวัด ศิษยาภิบาลคริสตจักรต่างๆ เราได้อธิบายความคิดของเรา เราคริสตชนร่วมกันไปสวดภาวนาในอาคารของวัดต่างๆ วันหนึ่งเราไปสวดภาวนาที่วัดคาทอลิก และเราได้ไปที่วัดออร์โธดอกซ์ ทุกครั้งพวกเราได้รับการเติมเต็มด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากการประทับอยู่ของพระเจ้า พระองค์ทรงเปิดหนทางไปสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำหรับปี 2021 นี้ กลุ่มแกรนด์แชมป์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้อุทิศตนเพื่องานการคืนดีระหว่างคริสตชนในนิกายต่างๆ ได้นำเสนอพระวาจาทรงชีวิตจากพระวรสารนักบุญยอห์นที่เหมาะสม เพื่อเป็นแสงสว่างสำหรับการดำเนินชีวิตว่า จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิด ท่านจะเกิดผลมาก นี่คือคำเชิญที่เรียกร้องขอให้เราเจริญชีวิตและทำงาน เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตชนทุกนิกายในช่วงเวลาพิเศษนี้ และกระทำต่อไปตลอดทั้งปีในชีวิตของเรา ความแตกแยกในอดีตเป็นบาดแผลที่จำเป็นต้องได้รับการสมานให้หาย ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าเป็นอันดับแรก และด้วยการอุทิศตนของพวกเราที่มีความเคารพต่อกันและกัน พร้อมกับการเป็นประจักษ์พยานชีวิตในพระวรสารนี้ พระวาจาของพระเยซูเจ้าแสดงให้เราเห็นว่าเราควรจะกระทำสิ่งใดนั่นคือเราควรจะดำรงอยู่ในความรักของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เราควรกระชับความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระองค์ให้มั่นคงด้วยการมอบความไว้ใจในพระองค์และเชื่อในพระเมตตาของพระองค์ ในความเป็นจริงนั้นพระเยซูเจ้าดำรงอยู่กับเราอย่างสัตย์ซื่อเสมอมา ในขณะเดียวกันพระองค์ทรงเชิญเราให้ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะยืนเคียงข้างกับพระองค์เพราะเราได้มอบชีวิตของเราให้เป็นของขวัญแด่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงแนะนำให้เราเลียนแบบพระองค์ทุกครั้งที่เราทราบความต้องการของแต่ละคนที่เราพบปะด้วยใจสุภาพทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันพระองค์ทรงขอให้เรากระทำเช่นนี้ด้วยความใจกว้างโดยไม่ต้องการรับผลตอบแทนใดๆทั้งนี้เพื่อจะเกิดผลมาก จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิดท่านจะเกิดผลมาก chiaralubich ได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานครบรอบ 500 ปีการปฏิรูปที่เมืองเจนีวาในเดือนตุลาคมปี 2002 ว่าจำเป็นต้องใช้ความรักมากเท่าใดเข้าไปในโลกนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าโลกจดจำพวกเราได้โดยผ่านทางพวกเรา โลกจะจดจำพระองค์ได้จากความรักซึ่งกันและกันและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถ้าท่านมีความรักต่อกันทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา เราเข้าใจสิ่งนี้ว่าขณะปัจจุบันนี้เรียกร้องให้เราแต่ละคนมีความรักต่อกันและกันและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ปัจจุบันนี้ยังเรียกร้องให้คริสตจักรต่างๆหันเข้ามาหากันในการสมานความแตกแยกที่มีเวลาหลายศตวรรษ การปฏิรูปที่สวรรค์เรียกร้องจากเราคือก้าวแรกที่จำเป็นและสำคัญในการนำพาทุกๆคนไปสู่ความเป็นพี่น้องสากล ความเป็นมิตรความเป็นปึกแผ่นความจริงแล้วโลกจะเชื่อถ้าเรารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อโลกจะได้เชื่อ พระเจ้าทรงมีพระประสงค์เช่นนี้ ขอพระเจ้าทรงประทานพระหฤทัยให้กับเราเพื่อที่จะเตรียมสำหรับเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นความสำเร็จก็ตาม